เป็นผีน้อยเกาหลีสมัคร DV Lottery ได้ไหม เว่อร์วีซ่าอยู่ต่างประเทศ โดดวีซ่าที่ประเทศออสเตรเลีย สมัคร DV Lottery ได้หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดโชคดีได้รับเลือก DV Lottery ขึ้นมา จะโดนตัดสิทธิ์หรือไม่จะมีปัญหาตอนสัมภาษณ์หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปคุยกันในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ ในคลิปนี้พี่มดจะมาตอบคำถาม DV Lottery Green Card Lottery ในกรณีของคนที่โดดวีซ่าเว่อร์วีซ่าอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ โดยคลิปนี้จะไม่เกี่ยวกับคนที่เป็นโรบินฮูดหรือโดดวีซ่าที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เน้นว่าเป็นต่างประเทศจะเป็นเกาหลีออสเตรเลียญี่ปุ่นหรือประเทศไหนก็ตามที่เป็นต่างประเทศนะคะ ถามว่าสมัคร DV Lottery ได้ไหม สมัครได้ตราบใดที่คุณสมบัติของคุณผ่านเกณฑ์ตรงตามเกณฑ์ที่ DV Lottery เขากำหนดเอาไว้สมัครได้ ทีนี้ถ้าเกิดโชคดีได้รับเลือก DV Lottery ขึ้นมาแล้ว ถามว่าจะโดนตัดสิทธิ์หรือไม่ อันนี้ไม่มีใครตอบได้นะคะ ต้องไปรอลุ้นเอาวันสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น ในขั้นตอนของการที่จะยื่นเอกสารเพื่อที่จะรับสิทธิ์ Green Card เนี่ยนะคะ คุณก็จะต้องไปกรอกแบบฟอร์ม DS 260 แล้วก็ต้องไปส่งเอกสารหลักฐานต่างๆนะคะ เอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยพี่มดเคยอธิบายเอาไว้ใน คลิปหลายๆ คลิปแล้วนะคะ แต่มันจะมีเอกสารตัวหนึ่งนะคะทุกคนที่สำคัญมากๆก็คือ police certification ในกรณีที่คุณเคยไปอยู่ต่างประเทศ นานเกิน 6 เดือนนะคะ ถ้าคุณอยู่เกิน 6 เดือนนะ คุณจะต้องไปเอาไอ้ตัว ใบรายงานตำรวจหรือ police certification ตัวนี้มาจากประเทศต่างๆ ที่คุณอยู่หรือที่คุณไปเวอร์วีซ่าเอาไว้นั่นนะจ๊ะ ทีนี้เนี่ยคุณก็ต้องมาคิดแล้วว่าคุณสามารถที่จะไปเอาไอ้ police certification ตัวนั้นมาได้หรือเปล่า มันจะมีปัญหาในการที่คุณจะไปเอาเอกสารหลักฐานตัวนี้มาโชว์กับสถานทูตอเมริกาหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณคิดจะสมัคร DV Lottery เนี่ยก็ลองไปคิดลองไปตัดสินใจดู พี่มดไม่ได้ห้ามแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนหรือว่า จะบอกว่าสมัครไม่ได้ สมัครได้แต่อยากจะให้รู้ process เอาไว้ล่วงหน้าก่อน เพื่อที่คุณจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะคะ ทีนี้ สมมุติว่า คุณไปเอา police certification มาได้แล้วแบบไม่มีปัญหาไงเอาได้แล้วปุ๊บใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ต้องไปวัดดวงเอาไปลุ้นกันอีกนะคะว่าในวันที่ได้เข้าไปรับการสัมภาษณ์เนี่ยท่านกงสุลเนี่ยถ้าเกิดเขาดูภาพรวมแล้วนะคะโปรไฟล์คุณโอเคนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณผ่านหมดเนี่ยนะคะ คุณก็อาจจะได้วีซ่าไงคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาดูแล้วเนี่ยคุณสมบัติคุณไม่ผ่าน คุณก็อาจจะโดนปฏิเสธวีซ่า เพราะฉะนั้นคนที่จะตอบคุณได้ดีที่สุดก็คือท่านกงสุลที่สถานทูตสหรัฐอเมริกานะคะ ในการขอ police certification ของต่างประเทศนะคะ สมมุติว่าในกรณีที่ตัวคุณเนี่ยอาจจะกลับมาอยู่เมืองไทยแล้ว แล้วคุณเคยไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ หรือไปเวอร์วีซ่าอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ มันจะมีguideline นะคะจากเว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะคะ เขาจะบอก guideline วิธีการ ขอ police certification นะคะ พี่มดเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้ให้แล้วนะคะ ว่าจะขอได้อย่างไรนะทำอย่างไร ซึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยมันอาจจะมีขั้นตอนที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเข้าย้อนกลับเข้าไปดูคลิปนี้นะคะ มันจะเป็น guideline วิธีการบอกนะคะว่าคุณจะไปขอใบตำรวจมาจากประเทศนั้นๆได้อย่างไรนะจ๊ะ ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วนะคะ ใครที่อยากจะสมัคร DV Lottery แล้วรู้ว่าตัวเองเนี่ยไปเวอร์วีซ่าอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ ลองหาข้อมูลตัวนี้เอาไว้ล่วงหน้าก็ได้นะคะ มันไม่เสียหายอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณโชคดีได้รับเลือก DV Lottery ขึ้นมาเนี่ย จะได้รู้แนวทางเอาไว้ล่วงหน้า ก็สมัครกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้ DV Lottery กันนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์พี่มดด้วย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆ แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ บ๊ายบาย